สวัสดีครับผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งมันเป็นตอนหนึ่งจากซีรีส์เรื่อง The Twilight Zone มีชื่อตอนว่า Point of Origin เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เธอพยายามค้นหาว่าตัวเองเป็นใครทำไมเธอถึงถูกจับตามองโดยกลุ่มคนแปลกหน้าแต่ว่ายิ่งเธอขุดค้นความจริงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งพบว่าตัวเองอาจจะไม่ใช่คนจากโลกใบนี้แล้วเธอจะเลือกอยู่ฝ่ายไหนในเมื่อโลกที่เธอเคยเรียกว่าบ้านกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาในตอนเช้าที่บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งอีฟหญิงสาวเจ้าของบ้านกำลังพูดถึงงานเลี้ยงให้เลขาชายสองคนที่เดินตามหลังฟังว่าพวกเราอ่ะต้องจัดงานปาร์ตี้ให้ออกมาดีที่สุดทุกอย่างต้องเนี้ยบทั้งอาหารเครื่องดื่มเพราะว่าจะมีเพื่อนคนใหญ่คนโตทั้งของเธอและก็สามีมาร่วมงานด้วยแล้วตอนนั้นเองเธอก็ได้เรียกแอนนาแม่บ้านชาวเม็กซิโกให้มาพาลูกสาวสองคนของเธอออกไปเดินเล่นแต่ว่ามันก็มีเสียงกดกริ่งที่หน้าประตูดังขึ้นนะครับอีฟก็เลยบอกให้แอนนาไปรับพัสดุที่หน้าประตูด้วยแล้วเธอก็สั่งงานเลขาทั้งสองคนต่อแอนนาก็ออกไปรับของนะครับซึ่งขณะนั้นก็มีรถไอศครีมผ่านหน้าบ้านไปพอดีแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่อีฟที่กำลังจ้องมองท้องฟ้าอย่างใจลอยสักพักแม่บ้านแอนนาก็เข้ามาหาเธอแอนนาก็ถามว่าเธออยากจะขอให้แดเนียลหลานชายของเธอย้ายชื่อเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เพื่อที่แดเนียลจะได้มีสิทธิ์เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่นี้พอจะเป็นไปได้หรือเปล่าและพออีฟนะครับได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่ปฏิเสธเลยแล้วก็ยังขอดูรูปหลานชายของแอนนาด้วยเธอรับปากว่าจะช่วยแดเนียลอย่างเต็มที่แอนนาไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเพราะว่าแอนนาน่ะทำงานกับเธอมานานหลายปีแล้วเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแอนนาก็ขอบคุณอีฟไปนะครับแล้วก็บอกว่าเธอจะไม่ทำให้อีฟต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนั้นก็มีเสียงเคาะที่หน้าประตูบ้านพอดีแอนนาก็เลยจะไปเปิดประตูให้แต่ว่าอีฟได้มองที่กล้องวงจรปิดตรงประตูบ้านเธอเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่หลายคนอยู่ที่หน้าบ้านเธอมีสีหน้าไม่ดีนะครับแล้วก็รีบบอกกับแอนนาว่าอย่าเพิ่งไปเปิดประตูแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วแอนนาวิ่งไปเปิดประตูพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาในบ้านแล้วก็ได้จับตัวแอนนาไปอย่างรวดเร็วพวกเจ้าหน้าที่ก็วิทยุบอกทางศูนย์บัญชาการว่าตอนนี้จับตัวนักเดินทางรหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าได้แล้วอีฟก็ตกใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเธอตะโกนบอกแอนนาไปว่าถ้าบิลสามีของเธอกลับมาเมื่อไหร่พวกเราจะหาทนายไปช่วยเหลือแอนนาทันทีแล้วอีฟก็ได้มองตามพวกเจ้าหน้าที่ออกไปทางหน้าต่าง แล้วภาพก็ตัดมาในตอนบ่ายนะครับ พวกเพื่อนบ้านก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ ก็เลยพากันมาดื่มชากับอีฟที่บ้าน เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ อีฟก็เล่าว่ามันเร็วมากเลย เธอทำอะไรไม่ถูก ได้แต่บอกพวกเจ้าหน้าที่ว่าจะมาทำแบบนี้ในบ้านของเธอไม่ได้ แต่ก็ไม่มีใครฟังเธอเลย จนเพื่อนบ้านน่ะต่างชมว่าเธอกล้าหาญมาก อีฟก็บอกไปว่าแอนนาเหมือนครอบครัวของเธออยู่แล้ว พวกเพื่อนบ้านต่างก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วในคืนนั้นอีฟก็ได้ฝันถึงภาพเหตุการณ์ร้ายต่างๆ ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่ามันคือภาพเหตุการณ์อะไร แล้วพอตอนเช้าทางครอบครัวก็มานั่งทานอาหารด้วยกัน พวกเด็กๆก็ถามพ่อแม่ไปนะครับ ว่าแอนนาน่ะจะกลับมาเมื่อไหร่ บิลก็เลยบอกพวกลูกๆ ว่าพ่อจะช่วยแอนนาให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมให้เร็วที่สุด จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งนะครับ อีฟกำลังพาลูกๆมาซื้อของ เพราะตอนนี้แอนนาไม่อยู่ เธอก็เลยต้องเป็นคนมาซื้อของเอง แต่ว่าการจอดรถของเธอ เธอจอดคล่อมเลน จนพวกลูกๆได้ทักขึ้นมา เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ที่จอดรถน่ะมันมีเยอะแยะไป อีกแป๊บเดียวพวกเราก็จะกลับมากันแล้ว พวกเด็กๆก็เลยบอกแม่ไปนะครับ ว่าแอนนาเกลียดคนที่จอดรถแบบนี้มาก แต่ว่าอีก็ไม่ได้สนใจคำพูดของลูกสาว ยังเชิดหน้าจูงมือลูกๆแล้วก็เดินต่อไป พอเดินไปได้สักพัก เด็กๆก็ขอเงินแม่บอกว่าจะเอาไปให้กับออตโต้ ชายไร้บ้านที่เล่นกีตาร์เป็นประจำอยู่ตรงนั้น ซึ่งแอนนาก็ให้เงินกับออตโต้อยู่เสมอ และพวกเด็กๆก็ได้โบกมือทักทายออตโต้ ชายหนุ่มก็เลยแซวไปว่าวันนี้พาแม่มาด้วยเลยนะ และพอซื้อของกันเสร็จที่เคาน์เตอร์เช็คเงิน ก็ปรากฏว่าบัตรเครดิตของอีฟรูดไม่ผ่าน พนักงานก็เลยแนะนำให้ลองเปลี่ยนบัตรใบใหม่ดู แต่ว่าเธอก็ทำเหมือนไม่ค่อยจะเต็มใจนะครับ เธอบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ และเธอก็ไม่อยากจะเปลี่ยนบัตร แต่พอลองเปลี่ยนบัตรใบใหม่ดู มันก็ยังรูดไม่ผ่านเหมือนเดิม อีฟก็เลยหัวเสียขึ้นมานะครับ เธอโวยวายว่าเครื่องมันน่าจะมีปัญหา แต่ลูกค้าคนต่อไปก็ได้พูดออกมา ว่าบัตรของคุณนั่นแหละที่มีปัญหาต่างหาก ไม่ใช่เครื่องอะไรเนี่ยหรอก อีฟก็เลยต่อว่าพนักงานไป ว่าถ้าไม่อยากได้เงินของเธอก็ตามใจ แล้วเธอก็ได้พาลูกออกมาโดยทิ้งข้าวของที่จะซื้อไว้ตรงนั้น แล้วพอเธอเดินกลับมาถึงรถนะครับ เธอก็เจอกับกระดาษที่เขียนต่อว่าเธอแปะเอาไว้ ว่าจอดรถแบบนี้คงคิดว่าตัวเองอ่ะใหญ่มากสินะทำไมถึงเห็นแก่ตัวแบบนี้ อีฟก็เลยขยำกระดาษใบนั้นทิ้งไปแล้วก็รีบขึ้นรถ แต่ว่าตอนนั้นเองก็มีรถสีดำหลายคันนะครับ มาจอดขวางไม่ให้รถของเธอออกมาได้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมาบอกให้เด็กๆออกมาจากรถ ส่วนเจ้าหน้าที่ผู้ชายก็บอกกับอีฟว่าตอนนี้คุณถูกจับแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะพาลูกๆของคุณไปที่ศูนย์บัญชาการ และบิลสามีของคุณก็กำลังไปที่นั่นอยู่ ขอให้คุณมากับพวกเราดีๆ และนี่ก็เป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศ อีฟก็งงมากนะครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เธอแค่จอดรถคล่อมเลนเท่านั้น มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศไปเลยเหรอ แต่สุดท้ายเธอก็ยอมไปกับพวกนั้นอยู่ดีแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการนะครับ มีผู้คนมากมายอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ พวกเจ้าหน้าที่ก็ดูจะวุ่นวายกันทุกคน เสียงดังเอะอะโวยวายกันเต็มไปหมด อีฟก็หันหน้าหันหลังพยายามมองหาคนที่รู้จัก และเธอก็ไม่รู้ว่าตัวเองมาทำอะไรที่นี่ แล้วสักพักบิลสามีของเธอก็วิ่งมาหาสองสามีภรรยาก็โผล่เข้ากอดกันอีฟก็ถามถึงลูกๆบิลก็บอกว่าพวกเด็กๆอ่ะรออยู่ข้างบนแล้วจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ไปนั่งคุยกันเพื่อรอคิวเรียกเข้าไปพบกับพวกเจ้าหน้าที่บิลก็บอกว่าเขาถูกคุมตัวมาขณะ present งานอยู่ที่ออฟฟิศยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีฟก็บอกเหมือนกันนะครับว่าบัตรเครดิตของเธอก็ใช้งานไม่ได้รูดไม่ผ่านบิลก็เลยบอกไปว่าอาจจะมีคนสวมรอยแล้วก็แฮกบัตรของคุณก็ได้พวกเจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่าคุณเป็นพวกผู้ก่อการร้ายก็เลยพาตัวพวกเรามาที่นี่เพื่อสอบสวนดูมั้งเขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันยังไงเราก็จะต้องได้คุยกับคนที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพวกเราก็จะได้กลับบ้านกันแต่ว่าสีหน้าของอีฟนะครับเธอไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่จากนั้นสักพักก็มีเจ้าหน้าที่มาเชิญให้ทั้งคู่ไปที่ห้องสอบสวนบิลก็เริ่มถามเจ้าหน้าที่อีกคนว่าทำไมพวกเขาถึงถูกควบคุมตัวมาที่นี่อีฟก็ถามไปเหมือนกันนะครับว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้ให้แม่บ้านน่ะย้ายชื่อหลานชายมาที่บ้านหรือเปล่าพวกเราอ่ะยินดีทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขให้มันถูกต้องฉันจะบริจาคเงินหรือว่าอะไรก็ได้พวกเราอ่ะพร้อมจะทำตามแต่ทางเจ้าหน้าที่คนนั้นก็พูดออกมานะครับว่านี่คุณกำลังจะเอาเงินมาล่อเราแล้วก็ให้ปล่อยตัวคุณอย่างนั้นหรือเปล่าและมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแม่บ้านคนนั้นเลยอีฟก็เลยถามไปด้วยความโมโหนะครับว่าแล้วมันเรื่องอะไรพวกเรามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเราไม่ควรจะคุยเรื่องนี้ต่อหน้าพวกเด็กๆแล้วตอนนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่พาเด็กๆเข้ามาในห้องสอบสวนนะครับสองสามีภรรยาก็รีบเข้าไปกอดลูกสาวแล้วก็ลุกขึ้นพร้อมที่จะกลับออกไปจากที่นี่แล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าผมต้องขอโทษด้วยที่ทำให้คุณเข้าใจผิดเพราะบิลกับลูกๆอ่ะจะได้กลับบ้านไปก่อนแต่อีฟต้องอยู่รอการประเมินผลอีกสักพักจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่หญิงอีกคนนะครับเข้ามาจับไหล่ของอีฟอีฟก็เลยหันไปมองหน้าสามีว่านี่คุณจะไม่ยอมทำอะไรเลยเหรอบิลก็เลยบอกว่าเขาจะรีบเรียกทนายให้มาช่วยเหลืออีฟออกไปจากที่นี่เองไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแต่ว่าพวกเด็กๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของพวกเธอเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันจะเป็นการดีที่สุดให้อีฟร่วมมือด้วยเธอถึงจะยอมปล่อยมือลูกสาวออกแล้วจากนั้นอีฟก็ถูกพาตัวไปสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ถูกให้เซ็นชื่อในเอกสารถูกถ่ายรูปเพื่อทำบัตรซึ่งเธอก็ทำทุกอย่างด้วยความโมโหไม่พอใจต่างๆนานานะครับสุดท้ายเธอก็ถูกพาไปที่ห้องแต่งตัวนักโทษซึ่งเธอก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ไปให้รีบปล่อยเธอเพราะเธอมีงานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้แต่ว่าอีฟนะครับเธอยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เอาชุดนักโทษออกมาให้เธอใส่ แล้วระหว่างทางที่ผู้คุมพาเธอไปที่ห้องขังเธอก็ได้เดินสวนกับออตโต้ชายไร้บ้านที่เล่นกีตาร์ที่ลานจอดรถที่ห้างสรรพสินค้านะครับแต่ว่าเธอก็จำเขาไม่ได้ซึ่งก็ผิดกับออตโต้เขามองตามหลังเธอกับผู้คุมไปเหมือนว่าเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอแล้วพอเธอมาอยู่รวมกับนักโทษคนอื่นอีฟก็มีสีหน้าที่เศร้าสร้อยเธอไม่เข้าใจว่าเธอทำผิดอะไรเธอเดินไปเรื่อยๆนะครับจนไปเจอกับแอนนาแม่บ้านของเธอที่ถูกจับตัวมาก่อนหน้านั้นและพอทั้งสองคนได้เจอกันทั้งคู่ก็โผล่เข้ากอดกันทันทีแอนนาก็ถามอีฟว่าพวกนั้นจับคุณมาที่นี่ทำไม อีฟก็บอกไปนะครับว่าเธอเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ทว่าแอนนาก็บอกว่ารู้สิ คุณต้องรู้อยู่แล้ว อีฟก็ทำหน้างงๆนะครับ แล้วเธอก็ได้บอกออกไป ว่าเธอคิดว่าพวกเจ้าหน้าที่จับแอนนาส่งกลับเม็กซิโกไปแล้ว แอนนาก็เลยพูดขึ้นมาด้วยความโมโหนิดๆนะครับ ว่าฉันอยู่กับครอบครัวของคุณมา สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่คุณจำไม่ได้เลย ว่าฉันเป็นคนกัวเตมาลา ฉันเช็ดอึเช็ดน้ำมูกให้กับลูกๆของคุณ ลูกๆของคุณพูดภาษาสเปนกับฉัน ภาษาที่คุณไม่เข้าใจ ฉันอยู่กับพวกเธอตอนไม่สบาย ตอนพวกเธอหกล้ม แล้วทีนี้คุณช่วยบอกฉันทีเถอะอีฟว่าหลานชายของฉันน่ะชื่ออะไร เพราะในเมื่อใครที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณแล้ว คุณจะต้องรู้ชื่อของพวกเขา แล้วพออีฟนะครับได้ฟังความในใจของแอนนา เธอก็รู้สึกเสียใจมาก เพราะเธอไม่เคยใส่ใจแอนนาเลย จำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อหลานชายของแอนนา เธอก็ได้ขอโทษแอนนาไป แล้วแอนนาก็ได้พูดขึ้นมา ว่าเธอรู้ว่าทำไมอีฟถึงต้องมาอยู่ที่นี่ เธอรู้มาสักพักหนึ่งแล้ว ว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเราอ่ะมาจากที่เดียวกันและการที่คุณจะเคยช่วยเหลือแดเนียลหลานชายของฉันให้ได้เข้าเรียน ฉันก็เลยจะช่วยคุณให้ออกไปจากที่นี่ พอพูดจบนะครับ แอนนาก็บอกให้อีฟเดินตามเธอมา อีฟก็เดินตามไปด้วยความงงนะครับ จากนั้นแอนนาก็ได้เปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำหญิง แล้วรอให้คนในห้องน้ำออกไปก่อน และภายในห้องน้ำมันก็มีประตูลับ แอนนาบอกให้อีฟเข้าไปในนั้น แล้วก็เดินไปตามทางเรื่อยๆ และพออีฟเดินไปสักพัก ออตโต้ก็ได้โผล่มาด้านหลังของเธอนะครับ ซึ่งตอนนี้อีฟก็จำเขาได้แล้ว ออตโต้ก็บอกว่าถ้าเธออยากออกไปจากที่นี่ให้ตามเขาไปเดี๋ยวนี้ แต่ทว่าอีฟก็ยังลังเลนะครับ ว่าจะเชื่อชายคนนี้ดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือก เธอก็เลยจำใจต้องตามออตโต้ไป จนออตโต้พาเธอไปเจอกับไอเดีย ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่ของพวกนักโทษที่นี่ ออตโต้ก็บอกว่าพวกเราอ่ะเป็นพวกเดียวกัน เขาทำงานให้กับไอเดีย และถ้าทุกอย่างจบลงแล้ว อย่าบอกใครว่าเขาอยู่ที่นี่ แล้วอีฟก็ค่อยๆเดินไปหาไอเดียนะครับ แล้วไอเดียก็พูดขึ้นมาว่ายินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะอีฟ แต่ว่าอีฟนะครับกลับจำเธอไม่ได้เลย ไอเดียก็เลยพูดขึ้นมาว่าอีฟจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครใช่ไหม มันไม่ได้มีแค่เธอเพียงคนเดียวหรอกที่เป็นแบบนี้ ซึ่งอีฟที่ได้ฟังอยู่ก็งงเข้าไปอีกนะครับ ว่าตกลงแล้วเธอเป็นใครกันแน่ เธองงไปหมดแล้ว คิ้วของเธอขมวดอยู่ตลอดเวลา ไอเดียก็เลยอธิบายต่อว่ายังมีพวกเราอีกหลายคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หลายคนไม่กล้าที่จะเสี่ยงเพื่อชีวิตใต้ท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้าจริงๆ แทนที่จะอยู่ใต้ฟ้าสีเทาทึบ แต่อีฟก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เธอก็เลยหันไปถามออตโต้ว่าที่ไอเดียพูดมันหมายถึงอะไร ออตโต้ก็เลยบอกให้เธอตั้งใจฟังไปก่อน ไอเดียก็เลยพูดต่อไป ว่าเราเคยคิดว่าคนหนุ่มสาวไม่จำเป็นต้องรู้ว่าพวกเขามาจากที่ไหน คิดว่าจะกลมกลืนกับที่นี่แล้วก็หายไปได้ แต่ว่าพวกที่อยู่ที่นี่เกลียดพวกเรา ก็เลยจับพวกเราให้มารวมกันเอาไว้ และอีฟ เธอต้องจำไว้ให้ดีนะ ว่าเธอเป็นใครก่อนที่พวกเขาจะรู้ แล้วพวกนั้นก็จะปลดล็อกความทรงจำของเธอไม่ได้ แล้วตอนนั้นเองอีฟก็มีภาพแวบเข้ามาในหัวนะครับเหมือนภาพตอนที่เธอเคยฝันร้ายเมื่อวันก่อนมันเป็นภาพเหตุการณ์ของบ้านเมืองที่เธอเคยอยู่มาก่อนเธอพอจะเข้าใจแล้วว่าเธอไม่ใช่คนของโลกมนุษย์ใบนี้แล้วอีฟก็ยังบอกต่อไปอีกว่าคนที่เนี่ยอยากส่งพวกเรากลับบ้านแต่ว่าที่เนี่ยกลายเป็นบ้านของพวกเราไปแล้วซึ่งเราก็รักบ้านหลังนี้มากเราลงทุนกับบ้านหลังนี้เราถึงกลับไปบ้านที่เราจากมาไม่ได้เราอยู่ที่นี่แล้วแล้วพออีฟนะครับได้รู้ความจริงเธอก็รู้สึกอึ้งมากเหมือนเธอจะค่อยๆยอมรับความจริงได้แต่ทว่าตอนนั้นเองพวกเจ้าหน้าที่ก็ได้วิ่งเข้ามาจับกลุ่มไอเดียนะครับส่วนออตโต้ก็รีบหลบหนีไปก่อนได้ทัน แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่อีฟนะครับเธอถูกมัดแขนมัดขาอยู่บนเตียงที่มีเครื่องไม้เครื่องมือของพวกเจ้าหน้าที่อีฟบอกไปว่าคุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าพวกเราอ่ะกำลังประเมินคุณอยู่ จากนั้นเธอก็ถูกจับมาขังเดี่ยวจนหลายวันผ่านไปเธอก็ถูกพาตัวมาประเมินบนเตียงแบบเดิมอีกหลายครั้งจนในที่สุดพวกเจ้าหน้าที่ก็ได้สรุปว่าเธอเป็นคนจากมิติอื่นที่แทรกซึมเข้ามาที่มิตินี้หรือเรียกว่าเธอคือนักเดินทางข้ามมิตินั่นเองเหมือนกับแอนนาแม่บ้านของเธอที่ตอนที่ถูกจับพวกเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อที่ศูนย์บัญชาการว่าจับนักเดินทางได้แล้วเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกว่านักเดินทางพวกนี้ยอมเสี่ยงทุกอย่างหวังว่าจะได้เจอมิติที่ดีกว่ามิติของตัวเองและอีฟกับพรรคพวกก็คือคนพวกนั้นแล้วจากนั้นอีฟก็ถูกส่งตัวกลับไปขังเดี่ยวต่อจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่อีฟอยู่ในห้องขังก็มีเสียงของใครบางคนนะครับดังเข้ามาในห้องอีฟก็ดีใจมากเพราะว่าเสียงนั้นนะบอกว่าถ้าอีฟยอมจ่ายเขาสามารถช่วยพาอีฟออกไปจากที่นี่ได้เธอก็ดีใจมากรีบตกลงไปทันทีว่าเธอจะจ่ายเงินให้ถ้าเธอกลับไปถึงบ้านแล้วแล้วก็จะให้เขาทุกอย่างที่เขาต้องการเลยแล้วเสียงนั้นก็ได้บอกให้อีฟเตรียมตัวให้พร้อมในคืนนี้แต่อีฟก็บอกไปว่าเธออยากจะช่วยพาแอนนาออกไปด้วยอีกคนตอนแรกนะครับเสียงนั้นก็ไม่ยอมอีฟก็อ้อนวอนเขาว่าเธอจะทิ้งแอนนาไว้ที่นี่ไม่ได้ขอร้องล่ะแต่ว่าเสียงนั้นก็ได้เงียบไปไม่ได้ตอบอะไรกลับมา แล้วพอได้เวลานะครับก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาเปิดประตูห้องขังของอีฟเขาถามว่าแอนนาอยู่ที่ไหนแล้วก็บอกให้อีฟลงไปนอนในรถเข็นที่มีศพของคนอื่นอยู่เพื่อที่จะนำศพไปทิ้งอีฟก็ทำใจต้องลงไปนอนกับศพในรถเข็นคันนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข็นรถไปตามทางแต่ทว่าระหว่างทางก็มีเจ้าหน้าที่คนอื่นมาขอตรวจดูศพที่จะนำไปทิ้งแต่พวกเขาก็ไม่เจออะไรผิดสังเกตแล้วพอมาถึงห้องขังรวมนักโทษนะครับอีฟก็ได้ไปบอกกับแอนนาว่าจะพาเธอหนีออกไปจากที่นี่แอนนาก็ไม่ลังเลเลยนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกทางหนีที่เขาว่าได้เปิดประตูรอเอาไว้แล้วแล้วก็ได้บอกรหัสเปิดประตูไว้ด้วยจนทำให้ทั้งคู่ออกจากที่คุมขังได้และพอไปถึงรั้วเขาก็ได้ตัดรั้วออกไว้ให้แล้วด้วยแล้วจากนั้นพอไปถึงถนนก็ให้รอรถจะมีคนมารับแต่ทว่านะครับพอรถมาถึงแอนนาก็รู้สึกกังวลมากเธอไม่ไว้ใจคนขับรถก็เลยไม่ยอมขึ้นรถไปด้วยปล่อยให้อีฟขึ้นรถไปแค่คนเดียวส่วนเธอก็รีบวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุด แล้วจากนั้นรถไอศครีมที่อีฟอาศัยมาด้วยก็ได้ขับรถไปจนถึงบ้านของเธอในตอนเช้าอีฟก็รีบลงจากรถวิ่งเข้าไปในบ้านด้วยความดีใจแต่ทว่าบิลกับลูกๆอ่ะได้มายืนรออยู่แล้วเธอก็รีบบอกให้ลูกมาหาเธอเพราะว่าอยากจะกอดให้หายคิดถึงแต่ว่าบิลนะครับกลับไม่ยอมปล่อยให้ลูกไปหาภรรยาอีฟก็เลยสงสัยว่าเขาทำแบบนี้ทำไมบิลก็เลยบอกให้ลูกๆขึ้นไปข้างบนก่อน แล้วเขาก็ได้ถามอีฟไปว่าคุณกลับมาที่นี่ทำไมอีฟก็ไม่เข้าใจเขานะครับเธอบอกว่าพวกเราต้องไปกันเดี๋ยวนี้แล้วแต่บิลบอกว่าคุณต่างหากที่ต้องหนีไปเขากับลูกๆจะอยู่ที่นี่คุณไม่ใช่คนที่คุณเป็นผมรู้ความจริงหมดแล้วอีฟก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจนะครับบอกว่าเธอเป็นอีฟคนเดิมคือแม่ของพวกเด็กๆคือภรรยาของคุณแต่บิลก็บอกว่าไม่ใช่คุณไม่ใช่คนนั้นเขาพูดออกมาทางน้ำตา แล้วตอนนั้นเองก็มีพวกเจ้าหน้าที่เข้ามาในบ้านนะครับเพื่อจะมาจับอีฟกลับไปที่ศูนย์บัญชาการอีกครั้งเธอถูกคุมตัวออกจากบ้านร้องตะโกนให้เพื่อนบ้านที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ช่วยแต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอเลยทุกคนเอาแต่พูดนินทาเธอเรื่องที่เธอเป็นนักเดินทางข้ามมิติมาแล้วหนังก็ได้จบลงสรุปนะครับอีฟและพรรคพวกของเธอเป็นนักเดินทางข้ามมิติที่พวกเธออยู่ที่มิติอื่นแล้วเดินทางมายังโลกมนุษย์ใบนี้เพื่อค้นหาโลกที่ดีกว่าแต่ทว่าเธอก็ถูกพวกเจ้าหน้าที่ตามจับให้มารวมกันเพราะโลกมนุษย์ใบนี้ยังไม่ต้อนรับคนจากมิติอื่นนั่นเอง และข้อคิดที่ได้นะครับโลกใบนี้อาจไม่ใช่บ้านเกิดของเราแต่มันอาจจะกลายเป็นบ้านที่เรารักและลงทุนไปด้วยหัวใจเหมือนกับที่อีฟและกลุ่มของเธอได้แสดงให้เห็นว่าแม้พวกเขาจะมาจากที่อื่นแต่พวกเขาก็สร้างความผูกพันและรักในสถานที่ที่พวกเขาเรียกว่าบ้านได้แล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสาม คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ